โอเคนะครับ ต่อครับข้อสี่ ถนนสายหนึ่งยาวเท่านี้ ลาดยางไปแล้วเท่านี้ ถนนสายนี้ยังไม่ได้ลาดยางอีกกี่กิโลเมตร เห็นไหมว่าโจทย์ถามมาเป็นกิโลเมตร มีตัวหนึ่งที่บอกเป็นกิโลแล้ว แต่อีกตัวหนึ่งบอกมาเป็นเมตร เหมือนเดิม กี่เมตรเป็นหนึ่งกิโลครับ <laughs> เอานึกนะครับ กี่เมตรเป็นหนึ่งกิโล หนึ่งพัน เมตร งั้น step เหมือนเดิม เหมือนข้อข้างบนเลย อันนี้แต่แค่คนละโจทย์เนื้อหาคนละแบบกัน ก็คือถนนยาว สิบแปดจุดสี่ห้า ลาดไปแล้วก็ลบออก ลบออกเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต่มันเป็นเมตรถูกไหมครับ ทำให้เป็นกิโลทำยังไง ก็หาร หนึ่งพัน ก็จะเท่ากับคำตอบ อ่า เหมือนเดิมไปคิดคู่นี้ก่อน มีศูนย์สามตัวก็นับสามตัว แล้วก็ใส่จุด เพราะฉะนั้นตอนนี้จะกลายเป็น หนึ่งจุดสองห้า ศูนย์ตัวเนี้ยใส่หรือไม่ใส่ก็ค่าเท่าเดิมนะ งั้นครูไม่ใส่ ก็เป็น หนึ่งจุดสองห้า เสร็จแล้วก็ไปลบกับ สิบแปดจุดสี่ห้า ข้างหน้า โอเคครับ ก็ตอบเท่าไหร่ สิบเจ็ดจุดสองศูนย์ กิโลเมตร ก็คือยังไม่ได้ลาดยางอีก สิบสอง สิบเจ็ดจุดสองศูนย์ กิโลเมตร โอเคนะ